ลงไปโลนไฟเอฟเฟกต์ของโลนไฟทำงานก่อนเลย สังเวยตัวเองแล้วก็ search หนึ่งตัวลงมาแบบพิเศษจากใน deck ได้
Oh my God, bro.
อ่าฮะ
Wait a minute.
ท่านเนโคเวเล่เนี่ยมันเอาออกจากสุสานไม่ได้ใช่ไหม เราก็ฟื้น life point เต็งห้าร้อยเลย โอ้
กูผิดอะไรเนี่ย
The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาแล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน Yu-Gi-Oh! Master Duel กันอีกเช่นเคย หลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ยทำไมวันนี้มีตาที่บอกพี่บอกลบไปแล้วล่ะ ด้วยความที่แบบ ไอ คิว ระดับภาคกลางของพี่เนี่ยเจ็ดร้อยล้าน ไอ คิว ของพี่เนี่ยทำให้เราเนี่ยได้กู้ไฟล์กลับมาเรียบร้อย จนทำให้ทุกคนเนี่ยได้ดูตานี้ไง
Okay.
พี่ก็ไม่อยากจะคุยโม้หรอกว่าแบบอืมมันก็พอตัวนะเขาเรียกว่ายังไม่ทิ้ง skill เก่าอะนะ ถึงตูจะหน้าเหวอไปบ้างแต่มันก็กู้ได้อะครับทุกคน เนี่ยก็ตามสัญญานะครับเพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการง่าวนะครับได้ลบไฟล์ไป <laughs> วันก่อน ได้ลบไฟล์คลิปของตาสุดท้ายไป คือเราก็ได้ลงแค่ตาเดียว และทีนี้เนี่ยผมก็ได้หายไปวันหนึ่งเต็มๆก็คือเมื่อวาน จนถึงเมื่อเช้าของวันนี้ นั่งทำการกู้ไฟล์นะครับจนได้นะเราก็จะเอาตานี้เนี่ยเป็นตาสุดท้ายของคอนเทนต์อโรมาแล้วกันนะใครที่เป็นสาวกอโรมาอโรเมดสาวกเจสาวกฮาเลมโลลิทั้งหลาย น่าจะชอบใจกันในคลิปนี้ เห็นไหมผมบอกแล้วที่ผมบอกไปหลาย ๆ คลิปเลย คือผมเป็นคนดีขนาดไหนอ่ะคือแบบไปนั่งกู้ไฟล์ทุกคนแบบได้มาดูว่าตาในโคเวเล่เป็นยังไงอ่ะก็อย่าลืมเลยกระทืบไลค์เลย กระทืบยับยับเลยคลิปนี้ไม่ใช่กระทืบผมนะกระทืบไลค์กระทืบให้แบบแสงสีฟ้ามันเข้าตาจนพี่ต้องไปหาแว่นกรองแสงดีๆมาใส่เลย แน่นอน OPHTUS แว่นกรองแสงตัวเทพที่สุดณตอนนี้ที่ทำจาก Exalted Stainless Steel แล้วก็ตัวที่ผมใส่ก็คือ Spitfire ที่ใช้วัสดุสุดเทพที่ทำเลนอย่าง Retina X ที่ป้องกันแสงสีฟ้าได้คมกริบเลยเหมือนกับ ไอ คิว ผมที่กู้ไฟของผมกลับคืนมาได้ และในตอนนี้เขามีแคมเปญลุ้นรับสิทธิ์ไปเที่ยวชายแดนเกาหลีเหนือฟรีด้วยใครที่สนใจแบบอยากไปชายแดนเกาหลีเหนือฟรีเนี่ยก็ไปสอย OPHTUS มาเลยหนึ่งอันได้หนึ่งสิทธิ์ก็ฝากกันด้วยละกันนะใครที่อยากลุ้นรับเนี่ยก็ไปตำกันได้แล้วก็อย่าลืมเลยบอกมาจากช่องผมนะครับช่องหมีน้อยใส่โค้ดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยเพื่อได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทกันด้วยก็ฝากกันด้วยละกันกับแว่นกรองแสงดีๆแว่นกรองแสงสุดเมพกับแว่นกรองแสง OPHTUS แล้วเราก็ไปลุยกันดีกว่ากับในตาที่ผมเนี่ยได้ปะทะกับเนโคเวเล่ที่แบบขี้ทำลายยับยับแถม negate ตูด้วย
มึงต้องการอะไรจากกูอะ
นะแถมเล่นสุสานไม่ได้ด้วยมาดูกันว่าเราจะทำยังไงนะครับในคลิปนี้ไปไปดูกันฮะ ตาต่อไปเราจะโดนแบบยับยับเหมือนเมื่อกี้ไหมจัว โอ้ย หยาบ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มีโลนไฟอยู่เล่นได้เล่นได้มายังไม่ได้แบบหยาบเสมอไปมันก็พอได้อยู่เออมันก็มันก็ได้อยู่แหละอีกอย่างเรามีตัวทิ้งด้วยเนี่ยก็ได้อยู่แหละ เราอัญเชิญแจสมินที่เป็นลิงก์ได้ นะแถมฟื้น life point ได้ด้วยมีการ์ดกับดักด้วยพอเล่นได้อยู่เฮ้ยแต่ว่าแบบทำไมเขาค้างอ่ะเจอปะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ตกใจนึกว่าตูจะเจอโปรอีกซะแล้ว มาลงไปโลนไฟเอฟเฟกต์ของโลนไฟทำงานก่อนเลย สังเวยตัวเองแล้วก็ search หนึ่งตัวลงมาแบบพิเศษจากใน deck ได้เราขอเล่นก่อนนะเพื่อนนะนะครับอย่างนั้นมันไม่ได้จริงๆคือตั้งบอร์ดก็คือจัสมินใน turn แรกเอามา play safe หน่อยเอามากาดได้มาสองสามรอบ
Oh my god, bro.
โอ้โหอูล่าล่าอีกแล้ว <laughs> ตูเจอติดต่อกันมาสองตาเลยเลยเนี่ยคือไอ้รอบเมื่อกี้ก็โดนรอบนี้ตูยังโดน โอเมนเขินๆไปไปแล้ว point ห้าร้อยเราขอฟื้น life point เต็งห้าร้อยหน่อยบอกเลยว่าเราจะฟื้น life point เราจะไม่ยอมให้มันจบแบบนี้ฟื้น life point ไปทำอะไรไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเราโดน negate ไปแล้วหยาบ เจออู้หล่าล่าหัวเถิกอีกแล้ว คือจะตามมาทุกคลิปเลยเหรอ มอบการ์ดจบ turn เออเล่นแค่นี้แหละมันเล่นอะไรไม่ได้แล้วทุกคนคือ combo แตกแล้ว <laughs> ตานี้ก็การ์ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าถ้าโลนไฟโดนขัดก็คือจบเลยเรียบร้อย มาเฮ้ยแต่ยังไม่ยอมแพ้ใครเขายอมแพ้กันล่ะระดับผมแล้วเนี่ยไม่มีคำว่ายอมแพ้ว่ะทุกคนอะไร deck อะไรอ่ะ Unchained deck ทำลายนี่ว่ะ <laughs> Unchained ไงผมเคยเล่นคู่กับนุ่มเมลอนอยู่นะ deck Unchained อ่ะใช่ป่ะสมัยหนุ่มๆน่าจะใช่นะ
Hello there.
อ่า Unchained Twins นี่ไง Unchained เอา Twins อลูฮาอลูฮาก็เป็นตัวที่ทำลายได้เหมือนกัน อ่าฮะ
Wait a minute.
มีเนโควาเล่ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะคือเล่นอย่างนี้เลยเหรออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังก่อน <laughs> ยังก่อน ท่านเนโควาเล่เนี่ยมันเอาออกจากสุสานไม่ได้ใช่ไหมเราก็ฟื้น life point เต็งห้าร้อยเลยโอ้
กูผิดอะไรเนี่ย
เกมกลคน negate ว่ะจำชื่อนี้ไว้เลยนะ Yu-Gi-Oh เกมกลคน negate <laughs> ตูโดนขัดอีกแล้วอ่ะเนี่ยคือแล้วคือโดนส่งลงสุสานเนี่ยนะน้องผี เอาน้องผีมาขัดผมเฉยผีเบลตึงๆอ่ะ อาโลห้าก็ตีมาดีพันห้าฟรีฟรี โอ้โหขาดเก่ง ขาดแบบเป็นผักเป็นปลา main phase ที่สองจบ turn ไปเพื่อนเออ turn ของเราและโอเลโน turn จ้วมขึ้นมาเอ ก็ได้อยู่ Aroma Gardening ก็ได้อยู่โอแมนวางเคาน์เตอร์หน่อยสองเม็ดเราจะฟื้น life point หนึ่งพัน เออแล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์ของ Aroma Gardening ลงไปแล้วก็ใช้โอแมนฟื้น life point หนึ่งพันมาก่อนเคาน์เตอร์ละห้าร้อย ฟื้นมาแล้วก็ลงแบบปกติลงไปเอฟเฟกต์ Gardening ทำงานก็ฟื้น life point อีก หนึ่งพัน เมื่อมีการฟื้น life point เนี่ยใบนี้ก็คือจะดีดขึ้นมือยังไงล่ะเพื่อนขอตีฟรีหน่อยนะไอ้หนุ่ม คิดว่าเราจะรอดเหรอครับเราไม่รอดหรอกนะไอ้หนุ่มนะอืมเดี๋ยวพี่จะตีนายไปเอาเนโคเวเล่ขึ้นมือก็ดึงเอาขึ้นมือไปเพื่อนอย่ารีรอช้าโดนเอาขึ้นมือก็คือเอาขึ้นมือโดนตีฟรีแน่นอนหนึ่งพันนี่คือ มีโอเกอร์ด้วยเลย อะไรมันจะขนาดนั้นนะเพื่อนฮะอะไรมันจะขนาดนั้นนะโอ้โหทำลายยับยับจบ turn เงินเขินก็ได้ถ้ามันจะขนาดนี้นะฟื้น life point มาพันสี่แล้วก็จบ turn โอ้จะใส่การ์ดแบบ hand trap ทุกประเภทเลยไหม เดี๋ยวมีน้องกระตุยอีกไหมคือใส่น้องกระตุยไหม hand trap ก็มีอูหลาล่ามีน้องยักษ์มีน้องผี มีน้องอะไรอีกไหม ไอคนนี้โอ้โหการ์ดก็ขึ้นดีเกินบางทีจะขาดทุก turn เลยไหม อ่ะเอฟเฟกต์ทำงาน banish ออกจากสุสานลงแบบพิเศษซะด้วย โอ้โห ลงฟรีเฉย อะไรมันจะขนาดนั้นล่ะเพื่อน เอาใหญ่ละอีกฝ่าย มีทั้งเนโคเวลลี่มีทั้งทำลายมีทั้งขัดเกินปุยมุยตีมาดีมา สองพันห้าตีฟรี ก็อย่างชอบอะครับจบ turn อีกฝ่ายเขานี่คือ นายคิดว่าแบบนายจะได้เปรียบเราแล้วอย่างนั้นน่ะเลย เอฟเฟกต์ของคุณตาทำงานก่อนขอปั๊ม life หน่อย อ่าปั๊ม life ไปก่อน เราไม่ยิง life ด้วยเราเล่นแบบปั๊ม life นะยิง life มันเสียศักดิ์ศรีหมด deck เรามันเน้นเพิ่ม life อยู่แล้วจะมายิงลงยิง life อะไรมันไม่ได้นะครับ ตอนนี้ life point เราน้อยกว่าอีกฝ่ายแล้วนะแล้วก็เตรียมใช้ Gardening แล้ว ไอ้ battle phase มันได้เริ่มขึ้นอีกแล้วตีมาก็เอฟเฟกต์ Gardening ทำงาน เราสามารถเลือกอโรมาหนึ่งตัวจากใน deck ลงแบบพิเศษได้ ตัวที่จะเอาลงมาเนี่ยก็แน่นอน ผมว่าผมจะเอาเป็น จัสมินลงมาแล้วกันเออเอาจัสมินลงมาขำๆก่อนหนึ่งตัวเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยผมว่าผมยังไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะเออคิดว่าเอาจัสมินลงมาน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับ ล้อเร็วก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ไปจัสมินลงมาเอฟเฟกต์ทำงานไงก็ฟื้น life point หนึ่งพันเมื่อจัสมินฟื้น life point ก็จั่วหนึ่ง
วาระสุดท้ายของมึง มาถึงแล้ว
ผมบอกแล้วคิดว่านายจะตีแล้วเข้าอย่างนั้นนะหรอก็มาดิครับพันห้า พันห้าว่าไงก็พันห้าว่างั้นแหละก็โดนฟรีไงก็เหลือเจ็ดพันสี่เท่าเดิมอะ <laughs> เกือบเท่าเดิมมาเด main phase ที่สองจบ turn อีกแล้ว step bro step bro จะมาวัดกับไอเหรอครับยากว่ะ มา โอเมนทำงาน ตอนนี้มีสี่เคาน์เตอร์แล้วนะครับก็ สองพัน นะหมอบไปสองใบเลยเอฟเฟกโอเมนทำงานเปย์และ point เอง สองพัน นี่ไงเป็นการฟื้น life point สองพัน เลยก็คือ ถ้าเราไม่มีใครให้เปย์แล้วก็ได้แต่เปย์ตัวเองไงใช่ไหมทุกคนไปเป็น เก้าพันสี่ร้อย แล้ว <laughs> ยังหนาเป็นไงหนาเตอะเจอ deck นี้หนาเตอะมาเดเราต้องมารอลุ้นเพราะว่า Aroma Trap ของเราเนี่ยจะยิงอีกฝ่ายได้ไงเออเมื่อมีการฟื้น life point ก็ยิงได้ เรากลัวไหมเราก็ไม่กลัว เอ้ยจะมาตีฟรีอย่างนี้ทุกตาเลยเหรอมาดิครับให้ตีก่อนให้ตีก่อนงำๆหนึ่งที ตีมาตีมาตีมาพันห้าตีมาลงจัสมินลงมาเหมือนเดิมขอปั๊มการ์ดบนมือก่อนเอฟเฟกต์การ์เดนิ่งทำงาน หนึ่งพัน แล้วก็จัสมินทำงานพร้อมกับเอฟเฟกต์ของบันนี่ทำงานไปด้วยก็จะยิง monster อีกฝ่ายทิ้งฟรีหนึ่งตัวก็คงเป็นตัวนี้แหละนะเอาตัวนี้ทิ้งไปก่อนเพราะว่ามันพลังมันเยอะไงก็ทิ้งไปก่อนอารมาก็ได้จั่วหนึ่งจัสมินขอจั่วหนึ่งฟรีใบซ้ำไม่เป็นไรเฮ้ยไม่ใช่ใบซ้ำเด็ใบนี้มันโดน negate ไม่ใช่เหรอใช่ไหมเฮ้ยยังจะมีอีกเหรออ่ะลงมาลงมาไอตัวนี้มันเชิญฟรีได้นะเมื่อมีการ์ดถูกทำลายนะก็ลงมาดิครับ
Oh shit.
เอ
Here we go again.
อสามพันไม่ยอมอ่ะ อีกฝ่ายก็ไม่ยอมเหมือนกัน แล้วพ่อหนุ่มคนนี้จะทำยังไงจะทำลายผมอย่างนั้นน่ะเหรอข้อหา negate ผมผมต้องแบบเล่นแบบจริงจังหน่อยละไอคนนี้ ฮันเน่ทิ้งการ์ดหนึ่งใบทำลายบน field หนึ่งใบ ทิ้งนาโควาเล่ด้วย <laughs> ยังก่อน negate ยังก่อนยังก่อนยังก่อน จะมาทำลายการ์ดผมฟรีไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
Negate.
negate ทิ้งไปเลยอย่าอย่าอย่าบอกเลยอย่าเออตีตีมาตีมาจัสมินถูกทำลายแล้วด้วย มันก็จะวน loop ไงเพื่อนแล้วก็ไอตัวนั้นเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์แค่ตอนลงมาเท่านั้นไอทิ้งและทำลายเนี่ยมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์แบบบนสนามซึ่งเราก็จะ easy นะ จัว เดี๋ยวเราหมอบไว้สองใบเลยแล้วกันอ่ะก่อนหมอบก็เอฟเฟกต์คุณตาไปก่อนวางเคาน์เตอร์ก่อนเป็นห้าเม็ดแล้ว สองพันห้าร้อย เก็บซับยาวๆดู สองพันห้าร้อย เป็นไง <laughs> เมื่อมีการฟื้นแล้วก็ยิงฟรีหนึ่งใบก็ไปหวันเราเล่นแค่ spell trap ก็ได้อะครับไม่เล่น monster ก็ได้ถ้านายจะเล่นเนโควาเล่เราไม่เล่น monster ก็ได้เราเล่น spell trap มา เอฟเฟกต์ทำงานก็ไม่ได้ จะฟื้นจากในสุสานหรือยังไงก็ไม่ได้หรอกไม่ได้เนี่ยเป็นไงชอบเล่นเนโควาเล่ไงเจอการ์ดตัวเองเข้าไปมาดิครับ เดี๋ยวรออีกฝ่ายตีมานะหรือว่าใช้การ์ดกับดักก็ได้ไปดิเฮ้ยตีมาแล้วตีมาแล้วตีมาก็อย่างชอบ ฮิวมิสวินทำงานไป หนึ่งพัน แล้วก็เอฟเฟกต์ของเบลสวินทำงานไปด้วย ดีไหม ผมก็ห่วงการ์ดบนมือของผมเหมือนกันนะไม่เปลี่ยนใจดีกว่าไม่ใช้ดีกว่า <laughs> ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้อ่าใช้เบรกที่สองนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ใช้ไม่ใช้ตอนแรกผมกะจะเอาไอ้ เบอร์กามอสลงสู่สารไงแต่ไม่เอาด้วยอยากประหยัดการ์ดบนมือเอาเป็นล้อเร็วขึ้นมือล้อเร็วขึ้นมือมาก่อนก็ตีมาพันห้าฟรีๆไง เออ main phase ที่สองจบ turn ไง Humid Wind ก็ทำงานต่อเลย ก็เพิ่ม life ห้าร้อยเนี่ยเราได้จาก Humid Wind อยู่แล้วนะผมเลยคิดว่าไม่ต้องทิ้งเบอร์กามอสก็ได้ ยิงฟรี เล่น Spell Trap ก็ได้ไอ้ใบนั้นก็ใช้งานเอฟเฟกในสุสานได้ไหมได้อยู่นะเพราะว่ามันไม่ใช่การ special ตัวเองไงมันคือการ search นะครับจากใน deck
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยลงมาว่ะตัวเป้ง ตัวเป้งลงมาด้วยโอ้เอฟเฟกทำงานต่อเลย โอ้โหทิ้งไข่จูมีไข่จูด้วยเหรอ <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้นไอ้ฝ่ายโอ้ยิงการ์ดผมฟรีเฉย จัวโอเคเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่เออผมว่าผมยังได้อยู่นะเพราะว่าตอนนี้คือ monster อีกฝ่ายเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วเออมีแค่ไอเนี่ยไอตัว สามพัน แค่ตัวเดียวซึ่งผมว่ามันหวานเจี๊ยบอยู่นะในตาเนี่ยอ่ะใช้งานเอฟเฟกต์ต่อเลย เพิ่ม life point เองอีกห้าร้อยเอามา play safe life point จะได้เหนือกว่าอีกฝ่ายไง มา เออฟื้น life point ห้าร้อย แล้วก็เอาตัวหนึ่งขึ้นมือนะครับตัวที่เอาขึ้นมือก็แน่นอนแหละเป็นจัสมินขึ้นมือมา พอจัสมินขึ้นมือมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงแบบปกติไปเลย อ่ามันอยู่ในการคำนวณของพี่หมดแล้วไอ้น้อง ฟื้น life point ตัวเองไปก่อน สามพัน แล้วก็ลงจัสมินแบบปกติเอฟเฟกต์ Garden ทำงานเมื่อมีการเพิ่มแล้วจัสมินก็จั่วเราจะได้จั่วแบบยับยับขอจั่วหน่อยนะครับเฮ้ยคิดอะไรอ่ะมีอะไรอีกหรอ มีอะไรอีกหรอเพื่อนน่าจะไม่มีแล้วหรือเปล่า ยังมี chain อะไรอีกหรอเอ้ยยังไม่มีฟื้น life point เมื่อฟื้น life point ก็จั่วหนึ่ง เป็นไงเราเล่นแบบ Spell Trap ก็ได้ เออได้อาเจ้ว่ะอโลเมดมาโจแลมมาแล้วก็ล้อเร็วเมื่อมี life point มากกว่าอีกฝ่ายก็ลงแบบพิเศษจากบนมือได้ลงไปฮะมันถึงคราวที่เราจะได้เล่นแล้วไอ้หนุ่ม ทำการลิงก์เลยเป็นจัสมินออกมาอโลมาเซเลฟี่จัสมิน เมื่อล้อเร็วตกสู่สารก็ได้ฟื้น life point ห้าร้อยเมื่อมีการฟื้น life point จัสมินก็ search การ์ดยังไงล่ะเพื่อน <laughs> ผมบอกเลยว่า อีกฝ่ายจะโดนผมแน่นอน นี่แถมจัสมินไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้เมื่อ life point เรามากกว่าด้วยอย่างตึงเออขอ search การ์ดหน่อย ใบที่จะ search การ์ดเนี่ยก็คงเป็นใบที่เราจะได้เล่นนะเอาเป็นโลนไฟแล้วกันเผื่อได้เล่นใน turn หน้านะครับเอาไว้เล่นใน turn หน้า มันจะได้ special monster แบบพิเศษได้ไงซึ่งตอนนี้เราลง monster ไปแล้วแล้วก็จบ turn ชิวๆไม่ถูกทำลายอยู่แล้วนะ ต่อให้ฝ่ายพลังมากขนาดไหนก็ตามถ้าตราบใดที่ยังมี life point มากกว่าอีกฝ่ายก็ก็จะไม่สามารถทำลายจัสมินได้นอกจากว่าจะใช้ Thunderbolt ยากว่ะบอกเลยยากนะเพื่อนมาเด้อีกฝ่าย ตีว่ะตีไม่ตายตีมาเลยเออน่าจะตีก็ตีมาเลย ตีมาเด้ What เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ โอ้ทำจริงเดี๋ยวเราเปย์แล้ว point หนึ่งพันก่อนขอปั๊มหน่อยโอ้โห ยังมี negate อีกเหรอเนี่ยเอาเรื่องเกินว่ะเอาล้อเร็วขึ้นมือแล้วกันเอามา save save ไว้ใน turn หน้ายังไง turn หน้าเราก็ลงได้อยู่ดีนะครับโอ้โหเสียดายการ์ดคุณตา โอ้โหเคาน์เตอร์คุณตาเหลือศูนย์เลยจัสมินถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์ของมาโจแรมทำงานมาถึงคราวที่เจ๊ต้องออกโรงแล้วอ่าเอฟเฟกต์เจ๊ทำงานต่อเลย มาถึงคราวที่เจ๊ต้องออกโรงแล้วแต่ว่าติดเนโคเวเล่ มันรีมูฟจากในสุสานไม่ได้ไม่เป็นไรเราก็ยังอย่างน้อยเราก็มี monster ไว้ลงจั่ว แองเจลิก้า เฮ้ยผมว่าตานี้ผมปิดอีกฝ่ายได้อยู่นะคิดว่าเอฟเฟกต์คุณตาทำงานผมว่า turn นี้คือ turn สุดท้ายของเองละไอ้หนุ่มประกาศ final turn แบบใครแบบเท่ๆไหม
ファイナルターン。
เบียวจัดประกาศ final turn ว่ะมัน turn สุดท้ายแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาลอสแมรี่ขึ้นมือนะครับตัวที่เหลืออยู่ใน deck เนี่ยจริงๆไม่มีอะไรหรอกก็คือขึ้นมือเฉยแล้วก็ล้อเร็วลงไป เอฟเฟกต์ล้อเร็วก็ลงแบบพิเศษไม่มี life point มากกว่าไง ไป กราเดนนิ่งก็ทำงานต่อเลยฟื้น life point หนึ่งพันแล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อฟื้น life point เนี่ยก็ทำงานทั้งสองตัวแต่ว่าตัวของอาเจทำงานไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าล้อเร็วนี้ทำงานได้อยู่ก็ให้ตัวเองเป็น tuner มันจบแล้วไอ้สองคือโดนแน่โดนแน่นอนไปฮะ ต่อต่อแล้วก็ลงโลนไฟลงไป คือโลนไฟนี่เป็นตัวตึงเลยเอ้ยเอฟเฟกต์โลนไฟบอสซัมทำงาน แล้วก็ special หนึ่งตัวจากใน deck แบบพิเศษ ตัวที่จะ special ลงมาเนี่ยก็เป็นเหล่าชาวแก๊งเอาเป็นแม่สาวน้อยดีกว่า คิดว่าดีกว่าไหมหรือเป็นตัวนี้ดีตัวนี้ดีกว่า Evil Tron ดีกว่าเพราะว่า Evil Tron เนี่ยมีเอฟเฟกต์ special ตัวเองจากใน deck แบบพิเศษสองตัวได้ไงขอปั๊มสนามหน่อยเจอลิงพี่แน่ <laughs> เจอลิงพี่ยิงหัวคมๆแน่ไอ้หนุ่มผมเปลี่ยนแผนแล้วไม่เล่นแล้ว combo จง combo เจ
終わりだ。
เอาเป็นนี่เลย <laughs> ผมเปลี่ยนแผนแล้วนายโดนผมยิงหัวคมๆแน่ Knightmare Phoenix <laughs> แล้วก็เอฟเฟกต์ของฟีนิกซ์ทำงาน เลือกหนึ่งใบทิ้งไปก่อนแล้วก็เนโควาเล่ยิงหัวคมๆปุ้ม ทีนี้เราก็จะเล่นอย่างในสุสานได้แล้ว มันถึงเวลาแล้วแล้วก็ ใช้งานแองเจลิก้าเลือกหนึ่งตัวในสุสานฟื้น life ก็เลือกเป็นอาเจดีกว่าไหมเอ้ยเบอร์กามอสดิเบอร์กามอสมันมีพลังเยอะกว่านะครับก็ฟื้น life point ว่า สองพันสี่ร้อยนะ โดนแน่ โดนแน่วัยรุ่น negate คนที่สองเฮ้ยแต่ว่าคนนี้ไม่หนักเท่ากับคนที่แล้วคนที่แล้วแม่งหนักเลย คนนี้ไม่หนักคนนี้ยังพอแบบ พอสู้ได้ เจอ combo เวท spell trap หนาเตอะเอ้ยฟืนเลย point สองพันสี่อย่างเยอะทุกคนอย่างหนา แล้วก็เองเจลิก้าเอฟเฟกทำงานนะลงแบบพิเศษได้เลยจากในสุสาน ก็ลงมาเดเดี๋ยวเจอ Access Code แน่นอนยิงหัวคมๆเออก็ยังมีเฮ้ยเดี๋ยวนะคิดว่านายจะแบบลงมาได้ใช่ไหมเฮ้ย ยังก่อน นี่ไง ผมรอใช้เพื่อการนี้โดยเฉพาะเปเล point หนึ่งพัน อัญเชิญอโรมาหนึ่งตัวแบบพิเศษจากในสุสานก็คือน้องคนนี้นี่แหละลงมาเองเจลิก้าจากในสุสานทีนี้ไอตัวนี้ก็ลงไม่ได้แล้ว
What?
ก็เรียกว่าเป็นการสับขาหลอกนะโดดหลอกไปไงคือโดดหลอกคมๆทำการลิงก์เลยอ่ะลิงก์ไปแกเป็นยูนิโคยลงมา เอายูนิโคยลงมาก่อน ทิ้งหนึ่งเอาการ์ดหนึ่งใบ จุดจบสาย negate วะ โอเคครับผมเนี่ยวันนี้ก็เป็นไงกันบ้างนะกับตาสุดท้ายของ deck อโรมาอโรเมของเราผมคิดว่าคลิปนี้คือคลิปสุดท้ายในคอนเทนต์อันนี้แหละนะครับเราก็ไป move on ไปเล่น deck อื่นดีกว่านะไปหา deck อื่นไปเล่น deck อื่นก็เป็นสองตาสุดท้ายที่เจอวัยรุ่น negate ยับยับนะครับไม่รู้จะ negate ไปไหน <laughs> เกมกลคน negate ชื่อนี้นี่ต้องไว้ใจเขาเลยเกมนี้อ่ะแล้วก็ขอประกาศเรื่องสำคัญหน่อยอันนี้สำคัญมากๆเลยนะแบบจากจานเลยนะจากจานจากชามเลยผมมีแผนว่าแบบอยากจะ move ไปเกมอื่นด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้คือรู้สึกยูกิจะเงียบๆแหละนะรู้สึกว่าจะเริ่มเงียบๆแล้วผู้ติดตามผมไม่ขึ้นแหละนะฮะก็เลยคิดว่าถ้าอยากช่องโตเนี่ยก็คงจะต้อง move on ด้วยแล้วนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าเกมหน้าเนี่ยเป็นเกมอะไรนะครับแล้วไปเริ่มใหม่อะไรยังไงนะเดี๋ยวขอไปศึกษากันว่าเกมไหนที่แบบเอ้ยเล่นแล้วมันสนุก แต่ว่ายูกิคงไม่เลิกอ่ะก็คงทำแต่ว่าอาจจะแบบเพลาๆลงหน่อยถ้าได้เกมที่มันคิดว่าไปต่อได้เพราะว่าตอนนี้คือยอดวิวยอด sub ไม่ขึ้นแล้วนะครับยูกิ หลักร้อยแล้วอะเลยคิดว่าไม่น่าจะดีนะฮะถ้าอยู่ต่อไปนะโอเคทุกคนวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่ตามเกมยูกิแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามไอ้สองตาสุดท้ายที่แม่ม negate ตัวด้วยนะฮะ <laughs> นะแล้วก็คลิปนี้กว่าจะแบบกู้ไฟล์กลับมาได้ตอนแรกลุ้นอยู่ว่าเอ้ยคลิปมันจะสมบูรณ์หรือเปล่าสรุปมันก็สมบูรณ์นะมันอยู่ในตัดต่อนี่ผมตัดต่อหมดนี่ก็สมบูรณ์อยู่นะก็เลยคิดว่าเออคงไม่มีปัญหาอะไรนะอ่ะโอเคทุกคนไว้เจอกันนะครับในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ตามสัญญานะมาลงให้ดูอีกตาหนึ่งไปตามกู้คืนมานะคนไหนที่คิดว่าแบบอยากให้กำลังใจผมเนี่ยแบบไปกู้คืนไฟล์มาแบบเป็นคนดีเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปไลค์ก็อย่าลืมติดตามมาด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วใหม่ในคลิปหน้ากับ Yu-Gi-Oh! Master Duel สวัสดีผม